ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานมวกครั้งที่ 43 ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องไอแลนด์ฮอลล์นะครับ ชั้น 3 สุด
หมายเลข 4 จ่าเอกเดชตะวันสมดีหมายเลข
ให้ทราบก่อนครับจบที่ A แล้วก็จะ
26 จ่าเอกอลงกรณ์
จบแล้วเดี๋ยวก็จะเข้ามาใหม่ โอ้โห ตอนนี้คนเข้ามา
รายชื่อนักกีฬาทีมกอง
ไวแล้วนะ
ทีมทหารบก
สืบ ครับผม
ทีมกองหมายเลข 4 ทหารพรานยูไกรโวหารหมายเลข 2 สิบเอกวรรณพิพรหมลีทีมคอหมายเลข 3 หมายเลข 1 สิบเอกสมรัตน์วิสุทธิ์
ปรเมศสิริสวัสดิ์น้องโยชินั่นเองแล้วก็ตัวเตะเป็น จากะ เอกนะนิชคุณศรีไกรกายครับ ท็อปนั่นเองครับ เรามาดูทีม A ก่อนนะเริ่มนะ
ผู้จัดการทีมพันเอกยานพลบุภามาราผู้ฝึกสอนสิบโทธีร
เอาลูกนี้
วุฒิรักเสมอวงศ์ผู้ช่วยผู้สอนสิบเอกมีชัยมณีเร็ว กรรมการผู้ตัดสินในทีมกอ
ไปครับนิชคุณศรีไกร เสิร์ฟมาลูกนี้เบาๆครับยังเปิดมาได้ครับตชดลูกนี้ยังไงจ๊ะโอ้เรียบร้อยเลยไรครับ ตัวเตะนะก็คือน้องบอลด้วยนะบอลน้อยครับตัวชงก็คือสุรศักดิ์อนุมูลนั่นเองนะครับก็ คุกวุ้น เราเสื้อสีเหลืองครับส่วนของทางอากาศนี่ เสื้อสีเหลือง ครับเขาเสิร์ฟลูกนี้ปั่นแม่ลูกนี้ปั่น ออฟเสิร์ฟลูกนี้เปิดมาได้ครับโยชิเกี่ยวมาให้กับมือปรับสับพระเวสีจ๋าโอ้ เรียบร้อยเลยไรครับ เอามาลุ้นกันต่อครับเสิร์ฟมานี้ยังเปิดไม่ได้ครับตชดยกมาครับเอาครับลูกนี้ยังไงจ๊ะโอ้โห เรียบร้อยฮะ ตชดครับ5 เท่าฮะ ลูกนี้กายเสิร์ฟมาก็ถูกของเยอะฮะ กายเสิร์ฟนี้ยังเปิดมาได้ครับกายตั้งขึ้นมาโอ้ลูกนี้ ตั้งไม่สวยครับน้องเปรมนะ เอาโยชิตั้งขึ้นมาโอ้มือปราบทีบล็อกได้สวยครับ ลูกนี้ปั่นยอดเกี่ยวมาได้ครับมือปราบตั้งเองคิดเองจ้าลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ เอาปากกายโยชิตั้งขึ้นมาได้ครับโอ้ลูกนี้ทำได้ดีครับมือปราบสัมภเวสีก็จำนวนผู้ชมก็ไม่เกิน600ท่านนะ ครับช่วยของสมาคม ตั้งขึ้นมาลูกนี้ล้นหรือเปล่าเอาครับโยชิตั้งขึ้นมาให้กับมือปราบสัมภเวสีลูกนี้เตะเม็ดบล็อกนะครับแก้ไม่ตก ยังไม่ได้ โอ้เสิร์ฟดีด้วยครับ โอ้ลูก อาจจะเสิร์ฟไปกายเปิดขึ้นมาได้ครับโยชิยกมามือปราบสัมภเวสีโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ ส่งเสิร์ฟไปนี้เสิร์ฟขึ้นมาได้ครับยกมาให้กับครับลูกนี้ยังไงจะเอาครับเปิดเขาได้ดีครับลูกนี้ต้องแก้ไปฮะแล้วก็ซื้อบล็อกเอาครับมาดูว่าจะบล็อกได้หรือเปล่าตชดจ๋าโอ้ลูกนี้โอ้ลูกแตกหยอดลงไปนะครับ แชมป์เก่าฮะ เนื่องจากว่า ผู้เล่นของทอนี่ทีมชาตินี่ไม่ได้เข้ามาเล่นในปีนี้นะครับเนื่องจากเก็บตัวครับ ก็ถือว่ายังเป็นดีกรีแชมป์คือแชมป์
ก็มีโอกาสได้แสดงฝีมือนะครับ ตอนนี้
นักเตะของตชดจะแพ้จบเป็นทีม A ไปนะพี่ A จบแล้วก็
ลูกนี้เสิร์ฟออก
A
ที่ก็บอกว่า ต่อ11ฐานกาเสิร์ฟ
เอาครับมาชมกันต่อฮะลูกนี้ยังไงจ้าโอ้ยเอาครับโยชิเปิดขึ้นมาได้ครับยกมาให้กับมือปราบซัมเมอร์สีลูกนี้โอ้ โอ้ไม่อยากของทอก็จะเป็นที่น่าจะเป็นน้องน็อตนะ มือปราบซัมเมอร์สีตอนนี้ ทอเอาหมดศีรษะได้ดีครับโยชิตั้งมาครั้งหนึ่งมือปราบลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแต้มกับทอฮะ เกมเสิร์ฟยังทำอะไรไม่ได้ฮะเปิดขึ้นมาได้ครับโยชิตั้งเองกินเองครับลูกนี้ให้โยชิโอ้โห 13-19ครับเสิร์ฟไปลูกนี้โยชิเปิดขึ้นมาได้ครับยกให้กับมือปราบสัมภเวสีลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ แต้มให้กับทอ
ยังน้อยมาก
ใช่
นะครับตอนนี้ได้เป็นชุดเล็กนะครับ ต้องแข่ง ครบยังในสายอยู่ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับสำหรับ เอชายน่าจะมีนักกีฬาทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องนะครับตชด.น่าเป็นรุ่นน้อง จบในเซตที่1ทีมทหารอากาศชนะไปก่อน 21-16 11-16 นะครับ ตอนนี้เป็นการแข่งขันในเริ่มในเซตที่2ทหารอากาศได้เสิร์ฟ ลูกนี้ ทีมทหารอากาศเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับ
ก็เนี่ยเขาซื้อมาให้
สนามที่ 3 เป็นการแข่งขันระหว่างทีมโรงเรียนกีฬาจักรยานราชธานีพบกับสโมสรฮอนด้าคาเม่นบุรีพบกับทีมม.กรุงเทพธนบุรีโรงเรียนส
สำหรับทีมทหารอากาศ มากกว่า
ผู้ตัดสินอาจารย์สมโภชกองโพ
ลูกนี้เสิร์ฟออกทหารอากาศ สวัสดีครับใครเป็น FC ของน้องๆคนไหนครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับแล้วก็ เกมที่3 เสิร์ฟดีแต่ก็เสิร์ฟไม่ดีครับทีมตชดลูกนี้10 ครั้งกับอีกครั้งหนึ่งจะเป็น5อยู่ด้วยกัน5ทีมครับตอน
5 ทีมคือ 2ทีมที่ต้องเข้ารอบอ่ะง่ายๆเลยเล่นเดียวทหารบอก2ทีมแล้ว พี่ต่อบอกว่าพี่โจ้กับพี่สาครสบายดีไหมครับ
สบายดีครับฉีดยาครบ2เข็มขึ้นไปแล้วก็สามารถแจ้งเจ้าที่ว่า
นี้ตชดจ๋าเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวเสิร์ฟดีด้วย
A ในเซตที่2นะครับเซตที่1กองทัพอากาศชนะไปก่อนนะครับ ก็ต้องส่งเซตนี้ลงมาเล่นนะครับ ลูกเสิร์ฟดี9-4ลูกนี้เสิร์ฟ ไม่ข้าม ลูกนี้เสิร์ฟออก
ลูกเสิร์ฟของ น้องท็อปเอาครับโยชิตั้งมาให้กับปีศาจครับลูกนี้ทำได้ดีครับเป็นแต้มให้กับทอหนีไปเป็น6-10ก็สำหรับในเลข2นี่มีทีเด็ดแน่นอน
การตะกร้อลีกก็ ลองติดตามครับทางเพจสกตะกร้อนะครับช่วง คอนเสิร์ต
เป็นผู้ชายตัวเสิร์ฟเป็นน้องท็อปครับสิบตำรวจเอกคมกฤษนิรันดร์ครับฝั่งของทอก็คู่หน้าจะเป็นน้อง โยชินะครับคนอะไรเนี่ยเป็นคนละทีมหรือทีมตำรวจ อ๋อก็คือ
เสิร์ฟดีครับแต่ เสิร์ฟดีแต่ต้องเสิร์ฟดีครับ ตชด นะครับได้รออยู่ในเสื้อสีเหลืองนะครับ โดยสารขาดขึ้นไปไม่ได้ตรงนี้ เตะ แต้มขึ้นเป็น14-8 ง่ายๆครับสำหรับ ได้พัดครับ เฟรมยกขึ้นมาตวัด ทำไม่สวยครับ ของทีมตชด น่าจะมา
ขออภัยผู้ตัดสินครับขอเรียนเชิญผู้สอนจากทีม
ทีมงานเปิดไม่ขึ้นนะครับ
โรงเรียน
สำหรับทีม A เซตที่2
นะฮะเราก็จะพักผ่อนแล้วก็เข้ามาชมกันใหม่ในทีมบีนะครับ เกมเสิร์ฟของท็อปเสิร์ฟมาโยชิเปิดไม่ได้ฮะ เป็นแต้มให้กับตชดเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าว ยังไงจ๊ะ ลูกดีนะฮะตชดเสิร์ฟลูกนี้ โยชิเกี่ยวมาได้ยกให้กับมือปรับครับเพราะเวสีลูกนี้โอ้โหเสียบล็อกไม่ดี
เซตที่2ตอนนี้ทางดาวยังนำอยู่ครับตอนนี้เตะได้ดีนะครับเข้าช่องขวา ถือว่ายังห่างชั้นกันอยู่นะครับ ที่ไม่สนุกคู่นี้ โยชิ แต่ว่าเขาถูกเซตนะครับ
ตชด.ได้แต้ม
เข็มอย่างอื่นนะจ๊ะไม่ใช่นะจ๊ะ FC จ๋าต้องฉีดวัคซีนอย่างเดียวนะจ๋าโอ้ลูกนี้โอ้ทำได้ดีครับตัวไทยนะครับน้องปอมนะตชด.จ๋า
คัดได้ก็ได้
FC บอกว่าน้องสกายบอกว่าน้องปราง กีรกันนะเตะให้กับทหารอากาศใช่ไหมใช่จ้าอยู่ในภาคต่อ20ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเกี่ยวตั้งขึ้นมาครับยังไงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มกับทอครับ ในเซตที่2ก็เอาชนะไป 21-15นะก็จบในทีม
21-15 เกม อยู่สนามครับ
A เลยครับ
เซตที่ 2สโมสรทหารอากาศชนะด้วยคะแนน 21-15 สโมสรคุณต่อ
2-0 เข้าไปชมกันใหม่นะ